Paypoint Service ร้านสารพัดบริการขอต้อนรับค่ะ ท่านกำลังมองหาบริการส่งพัสดุที่ตรงใจอยู่ใช่ไหมคะ เรามีบริการขนส่งหลากหลายให้ท่านเลือกสรร เพื่อให้การส่งของเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบายสำหรับท่านค่ะ Flash Express บริการส่งด่วนทั่วประเทศ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 22 บาท คุ้มค่าและรวดเร็วทันใจค่ะ โพสต์สบาย บริการจัดส่งด่วนพิเศษ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ราคาเริ่มต้น 23 บาท มั่นใจได้ในความรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ J&T Home บริการจัดส่งตลอด 365 วัน ไม่มีวันหยุด ราคาเริ่มต้น 24 บาท สะดวกสบายทุกเมื่อที่ท่านต้องการค่ะ KEX บริการจัดส่งที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ราคาเริ่มต้น 25 บาท ให้ท่านวางใจได้ในทุกการส่งค่ะ DHL บริการขนส่งมาตรฐานระดับสากล ราคาเริ่มต้น 26 บาท ไม่ว่าท่านจะเลือกบริการขนส่งใด ท่านก็สามารถรับส่งพัสดุได้อย่างสะดวกสบาย ที่ร้านในเครือ พร้อมสปีดคอมเมิร์ซทุกสาขาทั่วประเทศ แผนที่ค่ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด สามารถติดต่อเราได้ที่ 068-735-9443 หรือแอดไลน์ @ao22 ครูโอยินดีบริการค่ะ